หลังนี้ดีงามมาก ๆ เลยค่ะ ห่างรถไฟฟ้าเพียง 1 กิโลเท่านั้นเอง และบอกเลยว่าหลังนี้นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นถนนเมน สามารถที่จะทำกิจการค้าขายได้ด้วยนะคะ และที่นี่ก็คือหมู่บ้านเปี่ยมสุขบางใหญ่แลนด์นั่นเอง แล้วก็ที่นี่นะคะ ด้วยฟังก์ชันการใช้งาน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถภายในบ้านว่ากันเลยทีเดียว และที่นี่นะคะ ห่างรถไฟฟ้าที่สำคัญรถไฟฟ้าสายสีม่วง เพียง 1 กิโล แล้วก็ใกล้พวกเซ็นทรัลเวสเกต Lotus บางใหญ่ บางใหญ่ไนท์พลาซ่า BigC Extra โอ้ยแหล่งช้อปปิ้งนี่ใกล้หมดเลยค่ะ โรงพยาบาลโรงเรียนต่างๆนะคะ ก็สามารถที่ส่งลูกหลานไปเรียนที่บริเวณใกล้เคียงได้เลย และที่นี่ราคาเพียง 1,490,000 บาท ตอนนี้ฟรีโอนด้วยนะคะ เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ราคาจับต้องได้ เปลี่ยนเงินค่าเช่าเป็นเงินผ่อนกันนะคะ ได้บ้านของเราด้วย สนใจติดต่อหญิงแป๋วได้เลยค่ะ บ้านย่านนี้บางบัวทองนนทบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ